สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่ค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ มาในหัวข้อนี้นะคะ เร็วๆนี้คุณกำลังจะปลดล็อกเรื่องใดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ฟังให้สนุกนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ใบแรกขึ้นมาเป็น7เหรียญนะคะ คุณกำลังให้ความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่าคะ หรือตัวคุณเองตอนนี้นะคะกำลังประเมินสถานการณ์ หรือเฝ้ารอคอยเหตุการณ์บางอย่าง หรือเฝ้ารอคอยดูผลการบางอย่างนะคะ ที่เราได้ลงทุนลงใจไป คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆเข้าไปในดินแล้วก็กำจัดวัชพืชนะคะ ดูแลนะคะ ให้ต้นพืชของเราเติบโตค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เรากำลัง เก็บความรู้สึกนะคะ เก็บสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราต้องการไว้ภายในใจค่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้พูดไม่ได้เล่าให้ใครฟังเนาะ ว่าความฝันสูงสุดของคุณคืออะไร ว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ สัญลักษณ์นะคะ และเลขนางฟ้าของคุณวันนี้คือ 77 นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะปลดล็อกก็คือสิ่งที่คุณได้พยายามนะคะ ให้ความสำคัญหาข้อมูลนะคะ ประเมินสถานการณ์อยู่นะคะ ทิศทางกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณเองจะปลดล็อกนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างค่ะ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มนะคะ คุณยังไม่แน่ใจ คุณยังไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้ไหมนะคะ แน่นอนว่าผลของการที่คุณลงทุนลงใจหรือหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณใช้เวลามานานแล้วนะคะ ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วนะคะ ถ้าคุณยังลังเลใจไม่แน่ใจหรือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คุณจะปลดล็อกในเรื่องนี้ได้ค่ะ บางท่านนะคะ ได้เจอ soulmate twin flame ได้เจอคู่แท้รักแท้รักจริง ได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณด้วย ใครไม่สบายกายไม่สบายใจอกหักโดนเทมานะคะ คุณจะสามารถปลดล็อกใจของคุณได้นะคะ บางท่านปลดล็อกใจของตัวเองได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ หรือบางท่านนะคะ จะได้เจอคู่บุญคู่บารมีนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะที่คุณจะปลดล็อกก็คือ 1 เรื่องของความรัก 2 นะคะ คือเรื่องของความขยัน คือเรื่องของความเพียรพยายามที่เราตั้งใจ วันนี้พิมพ์ 777 รับพลังงานดี